ทองคำพุ่งสู่ยุคใหม่ ราคาแตะ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปีหน้า ความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจ และการเมืองทำให้ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ที่นักลงทุนต่างหวงหาแต่คุณคิดว่าราคาจะพุ่งขึ้นจริงหรือเปล่า ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจ และการเมืองทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ที่นักลงทุนต่างหวงหาล่าสุด ราคาทองคำได้พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เข้าใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาลที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์และคาดว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในอนาคตใกล้แต่คุณคิดว่าราคาจะพุ่งขึ้นจริงหรือเปล่า และสิ่งที่น่าสนใจคือมีนักวิเคราะห์บางท่านคาดว่าราคาทองคำอาจแตะถึง ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปีหน้า ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจและน่าสงสัยในขณะเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจคือปัจจัยหลักที่ผลักดันราคาทองคำขึ้นมาคือการคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมรวมกับความไม่แน่นอน ในสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐจีน ซึ่งทำให้นักลงทุนหันมาหาสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นทองคำแต่คุณคิดว่าปัจจัยเหล่านี้จะยั่งยืนนานเท่าไหร่ และสิ่งที่น่าสงสัยคือหากสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐจีนมีการปรับปรุง หรือเฟดตัดสินใจไม่ลดอัตราดอกเบี้ยวิกฤตการณ์ทองคำจะเกิดขึ้นหรือไม่ และสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปคือการปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐ ภาวะชัตดาวน์ที่ยืดเยื้อเป็นวันที่ ยี่สิบ ในวันจันทร์ทำให้การเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญล่าช้า ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุน และผู้กำหนดนโยบายแต่คุณคิดว่าภาวะชัตดาวน์นี้จะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างยั่งยืนไปได้หรือเปล่า คำถามที่น่าสนใจคือ หากเฟดลดอัตราดอกเบี้ย และสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐ จีนไม่มีการปรับปรุงทองคำจะพุ่งขึ้นถึง ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปีหน้าจริงหรือเปล่า หรือมีปัจจัยอื่นๆ ที่อาจส่งผลต่อราคาทองคำที่เราไม่คาดคิดไว้ ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย